พ่อใหญ่ธรรม
นะ
เฮ็ดหยัง
สุมโกบะโก
โอ้ นี่วะ
แม่น มันโกนมันว่าอันอันลงจักเทียก็เลยสุมมัน
อืม
ใช่ครับพ่อบอก
เอา ก็ถือกล้องมากับถ่ายตัวเพิ่นอีกอันนี้ ไผล่ะพาเฮ็ดนี่
หลวงปู่สมบูรณ์
ว้า
เจ้าต้นตำรับอันวัดป่านกประจักษ์นี่แหละเพิ่นพาสุม
อืม
แต่กี้กกจักอยู่วัดเพิ่นตายดูดูก็เฮ็ดจังซี่แหละ
โอ้สมค่าโค่นเลย
สุมค่าคนเลย
โอ้ มิติใหม่แห่งการ ตัดไม้ว่าซั่นเพิ่นว่า
แม่นครับ
อืม เบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่สงวนลิขสิทธิ์เด้อเพิ่นว่า เอาไปใช้เลยว่าซั่น สมค่าโค่นสนสิโกนมันเลยตัวติ
แม่นทุกใจกวนมาเลยบ่สงวนบ่สงวน้
โอ อยู่อยู่อันทางฝั่งลาวพระเจ้าเฮ็ดจังซี่บ่ฮึ
ให้ใส่ เฮ็ดยามเอาขี้ย่าง
บ่โอ้
ที่ว่าขี้ย่างนี่ตู้ข่อยบ่ได้เอาข่อยบ่ได้เข้าป่าเด้ไปหาบูชานำวัด
อืม
หน่วยยับก่อนยับก่อนบ่คือบ่คือ